สวัสดีค่ะ มาภาคใต้แล้ว ไม่พลาดวัดนี้นะคะ ที่จะต้องมากราบสักการะนะคะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ วัดพะโคะค่ะ ถิ่นกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดพะโคะหรือวัดประดิษฐานค่ะ เป็นวัดสำคัญของจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งสมเด็จเจ้าพะโคะ หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ได้เคยจำพรรษาอยู่เมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ และวัดแห่งนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ วัดพะโคะหรือวัดราชประดิษฐาน ตั้งอยู่บนเขาพะโคะหรือเขาพัทธสิงห์หมู่ที่ หก ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาค่ะ ภายในวัดร่มรื่นมากค่ะ มีต้นไม้เยอะเลยนะคะ มีจุดให้กราบสักการะหลายจุดนะคะ มีพระพิฆเนศ มีจุดที่จะกราบสักการะหลวงปู่ทวดหลายจุดเลยนะคะค่ะ และบริเวณนี้นะคะ คือหลักช้างนะคะ ใช้สำหรับผูกช้างศึก เจ้าเมืองสทิงพระ สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ อายุประมาณ สี่ร้อย ปีค่ะ ค้นพบเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะค่ะ และเจดีย์ที่เห็นอยู่นั้นคือพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุนะคะ หรือเจดีย์ทองค่ะ เป็นเจดีย์โบราณ ภายในยอดองค์เจดีย์บรรจุพระบรมธาตุ รูปแบบของเจดีย์เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาแบบลังกาค่ะ จากหลักฐานที่ปรากฏ เจดีย์สร้างมาตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เป็นช่วงสมัยอยุธยาตอนต้น และได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์โดยสมเด็จพระเอกาทศรส เมื่อ พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตามพงศาวดารเล่ากันว่า วันหนึ่งมีโจรสลัดแล่นเรือเลียบมาตามฝั่ง เห็นสมเด็จพะโคะเดินอยู่ มีลักษณะแปลกกว่าคนทั้งหลาย จึงอยากจะลองดี โจรสลัดจอดเรือและจับสมเด็จพะโคะไป เมื่อเรือแล่นได้สักครู่เกิดเหตุ เรือแล่นต่อไปไม่ได้ ต้องจอดอยู่หลายวัน จนในที่สุดน้ำจืดหมดลง โจรสลัดเดือดร้อน สมเด็จพะโคะสงสาร จึงเอาเท้าซ้ายแช่ลงไปในน้ำทะเล เกิดเป็นประกายโชติช่วง น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด โจรสลัดเกิดความเลื่อมใสศรัทธา กราบไหว้ขอขมา และนำสมเด็จพะโคะขึ้นฝั่ง ตั้งแต่นั้นมาประชาชนจึงพากันกราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมากค่ะ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่องสามจบนะคะ แล้วก็ท่องนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาค่ะ ท่องสามจบนะคะค่ะ และนี่ก็เป็นรอยพระบาทจำลองนะคะ รอยพระบาทข้างซ้ายของสมเด็จพะโคะนะคะ หรือหลวงปู่ทวดนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางเรานำมาเสนอต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ